สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ หลังจากกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยกับเซียนขอนแก่นหรือว่า บี ที Channel นะครับ บี ที Channel นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วยนะครับ คำเตือนโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม อ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วยเลยนะครับ แต่เซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่นะครับเซียนขอนแก่นเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับเฉพาะกิจนอยมัดรวมนะครับ แล้วก็ ลาวดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับอ่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับวันนี้ อ่าเซียนขอนแก่นก็จะมาวางแนวทางหุ้นนอยรวม วันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดนะครับ ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับ เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหุ้นนอยรวมนะครับเด่นวิ่งรูดนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย อ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย อ่าสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดสี่กับสามนะครับจับคู่ชุดเด่นก็คือสี่ สามเบิ้ลก็คือสี่ สี่ สาม สามนะครับสำหรับ จับคู่เด่นสี่นะครับสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้าตามมาด้วย สี่ ศูนย์นะครับ ส่วนรองสามก็คือ ส่วนรองสามก็คือนะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็สาม ศูนย์นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเด่นวิ่งรูดหกเอ้ยวิ่งรูดสี่ แล้วก็วิ่งรูดสามส่วนตัวเจาะนะครับก็เจาะไปที่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ รองสามคือสาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับ ใครอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับมันก็อ่าแล้วก็กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับผม มันก็จะเด้งขึ้นมาให้นะครับ อ่ะ พิมพ์คำว่า บี ที นะครับจุด C H A N N E L นะครับพิมพ์แล้วก็ จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะ เด้งขึ้นมาให้เลยนะครับ รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นก็รูป สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับผม อ่ะเรามาดูนะครับดูที่ลาวสตาร์กันก่อนนะครับเวลา สิบห้านาฬิกา สามสิบ นาทีนะครับก็ลาวสตาร์นะครับบน บนนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ด ล่างห้าหก วันนี้ลาวสตาร์หลุดไปนะครับลาวสตาร์หลุดไป ก็มาดูนะครับต่อไปนะครับก็มาดูหน่วยกาชาดเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับ อ่า พอดีเซียนขอนแก่นเหลือไปเห็นนะครับผลออกก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับบนเก้าสองสาม เก้าสองสามล่างศูนย์สี่นะครับก็เข้าไปที่วิ่งรูด สี่นะครับ แล้วก็มาสี่ศูนย์นะครับ อ่าจับเน้นๆสี่ศูนย์นะครับ มาศูนย์สี่นะครับ กาชาด อ่ะ มาดูกันต่อนะครับเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ นอยมัดรวมนะครับ เฉพาะเฉพาะกิจก่อนนะครับเฉพาะกิจบนเจ็ดสามศูนย์ล่างสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ล่างหนึ่งสี่ เซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่สามศูนย์นะครับเจ็ดสามศูนย์เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจตรงๆนะครับสามศูนย์ แล้วก็ล่างก็มาที่วิ่งรูดสี่นะครับมาสี่หนึ่ง นะครับมาสี่หนึ่ง ก็มาดูกันต่อนะครับหน่อยรอบพิเศษ บนสามแปดสี่ บนสามแปดสี่ล่าง สองหนึ่ง ก็เข้าไปที่วิ่งสี่นะครับรอบพิเศษ วิ่งสี่นะครับ จับคู่นะครับเน้นๆจับคู่นะครับ จับให้สี่แปดนะครับ เซียนขอนแก่น มาแปดสี่นะครับ อ่ะ เข้าไปนะครับที่ สี่แปดแปดสี่นะครับนอยรอบพิเศษนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับนอยรอบปกติ นอยรอบปกติ บน นะครับบนนะครับ เก้าสี่สี่ล่างสองหกนะครับก็เข้าไปที่วิ่งสี่นะครับเข้าไปวิ่งสี่ เข้าไปที่วิ่งสี่นะครับ ปกติ ก็จับคู่มาสี่สี่นะครับ ก็มาที่ สี่สี่นะครับ หน่อยรอบ ปกตินะครับปกติ มาสี่สี่บน อ่ะมาดูหน่อยรอบ V รอบ วี ไอ พี นะครับหน่อยรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับบนสองเก้าเก้า บนสองเก้าเก้านะครับ วี ไอ พี ส่วนล่างนะครับก็สี่เจ็ดนะครับก็เข้าไปที่วิ่ง วิ่งรูดสี่นะครับ วี ไอ พี วี ไอ พี วิ่งรูดสี่นะครับจับคู่ก็ วี ไอ พี นะครับ สี่เจ็ดนะครับ วี ไอ พี นะครับมาที่สี่เจ็ด ตรงๆนะครับ วี ไอ พี ส่วน มาดูกันต่อนะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา บนเก้าสามสอง นะครับ ล่างแปดเก้านะครับก็เข้าไปที่วิ่งสามนะครับ เข้าไปที่วิ่งสามนะครับ วิ่งรูดสามนะครับมาสามสอง ลาวพัฒนานะครับ มาสามสอง นะครับผม อ่ะ สำหรับท่านใดที่ตามเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ลาว กาชาดก็เข้าไปที่ศูนย์สี่ล่างนะครับ แล้วก็ เฉพาะกิจนะครับก็เข้าไปที่ บนนะครับ เจ็ดสามศูนย์นะครับ เจ็ดสามศูนย์แล้วก็ล่างก็ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ สี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่ อ่ะ ส่วนนอยรอบพิเศษนะครับก็มาตัวเจาะเน้นๆนะครับบน มาทั้งวิ่งบนนะครับวิ่งสามกับวิ่งสี่นะครับก็ จับคู่นะครับก็คือสี่แปดนะครับสี่แปด ยินดีด้วยนะครับแล้วก็มารอบปกติก็เข้าไปที่ บนนะครับเก้าสี่สี่ ล่างสองหก นะครับบนเก้าสี่สี่ล่างสองหก มันก็ <coughs> นะครับ ปกติเก้าสี่สี่ มาดูนะครับมาดู อืม ต่อไปนะครับต่อไปมาดู อ่ะ วี ไอ พี นะครับเราก็เข้าไปที่สี่เจ็ดตรงๆอีกนะครับยินดีด้วยครับทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับมาดูลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาบน เข้าที่วิ่งสามนะครับสามนะครับวิ่งรูดสามนะครับก็ไปที่สามสองนะครับต่อเจาะไม่มานะครับถ้าวิ่งรูดก็มาที่สามสองนะครับอ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสอง <coughs> เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ก็คือ เด่น อ่าแปดกับเก้านะครับ จับคู่หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุด อ่ะ ส่วนเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็คือ เก้าเก้า แปดแปดนะครับอ่ะนี่สำหรับเลขเบิ้ลของเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับวิ่งรูดไม่ควรพลาดนะครับ เน้นไปที่ วิ่งรูดแปด วิ่งรูดเก้านะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่วิ่งรูดเก้านะครับ วิ่งรูดเก้านะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดเก้านะครับ จับคู่นะครับจับคู่ อ่ะ มาดูกันนะครับจับคู่นะครับจับคู่ แปดนะครับ แปดก็จับคู่ไปที่ โอ้ยเก้าเก้านะครับ เก้าหนึ่ง <coughs> เก้าหนึ่งเก้าสอง <coughs> เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็ตามมาด้วยเก้าห้านะครับตามมาด้วยเก้าห้า ส่วนรองแปดนะครับอันนี้คือเด่นนะครับเด่นเขียนไว้เลย เด่น รองนะครับ อ่ะ สำหรับแปดนะครับก็ไปที่ แปดหนึ่ง ก็ใช่ไง อ่ะ แปด สอง แปดสาม แปดสี่ อ่ะแปดห้านะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลย นะครับแคปได้กันเลย อ่ะ <coughs> มาดูตัวเจาะของเซียนขอนแก่นนะครับเด่นเก้านะครับจับ อ่าเจาะไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ และก็เก้าห้านะครับส่วนรองแปดก็คือจับคู่ไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ <coughs> นะครับตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุน กันทุนนะครับใครอยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับแล้วก็จุดนะครับจุด C ตัวใหญ่นะครับ H ตัวเล็ก A N N บี ที Channel นะครับ บี ที Channel อ๋อ E นะครับแล้วก็ L นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ C H A N N E L นะครับ อ่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีแนวทางนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับ สำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสองเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเซียนขอนแก่นก็ จะขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ก็เข้าไปที่ นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางมาดูแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอให้เฮงๆปังๆเหมือน ทุกวันที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้นะครับเซียนก็ เซียนขอนแก่นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ